เงาะอุตส่าห์ดึง
มันไม่ใช่ไม้หรอก หัวบัว
ติดหัวบัว เออ
เอา ได้กินหัวบัวอีกเหรอ
ได้กินหัวบัวอีก ได้ปลาไหลด่ะ เออ เนี่ย ดูอะ
โอ้ มันก็ยังบอก
ครับพี่น้อง สวัสดีตอนสายๆ ครับผม ก็ออกมาพบมาปะกันเช่นเคยแหละครับพี่น้อง กับพรานนุครับผม ทางช่องท่านหมื่น คนบ้านๆ ครับ ไม่ได้ไปไหนหรอกครับ ออกมาหาจกรูคือเก่าแหละครับวันนี้ จะกินไปไหน น้ำแห้งน้ำกอดก็ออกคือเก่า มากับพรานใหญ่ครับ คนละฝั่งเลย นั่งกำลังต่างอกต่างใจแย่ <laughs> ไปพี่น้อง หาดูหาใส่กันเลยครับ กี่ได้พอคนละกิโลไหม ออเดอร์เชิงหลายอยู่ครับ ปลาไหลชุกนี่ ไป นี่แหละ ปลายาลูกๆ นี่แหละ หาใส่กันเลยครับ เผยอยู่ใต้น้ำ โอ้ รูช่วงตรงนี้ตั้งหลายรูไปไหนวะ ตอนนั้นน้ำหลาย หายหมด เผยอยู่ใต้น้ำ รู โอ้ รูหน่อย รูนิด ไปไปไป หาดูข้างหน้าไปเลยเลยครับพี่น้อง เดือ แหย่ลงไปขากแม่น ทะลุออกตูดอีก กิน
เบ็ดใหญ่เลยยังเสียบเหยื่อตอนหน่อยตัวยาวเลย
ไป ลอยเขาเล่นละดาที่นี่ก็มันไอ้นั่นดา อันนี้ก็ใส่ไป โดนเดาไปก็แนวลอยเขาจุกแล้วอันนี้ ตัวก็ทำไมคือยังใส่เข่งปึก อยู่รูเขาไม่น้อขึ้นมาหงายไป เห็นขึ้นละ โอ้ แต่พอมันมีขึ้น เบ็ดเกาะหัว กระดาน เบ็ดเกาะหัวเงาะนอ เอาคัก กระดาน เบ็ดเกาะหัว โอ้ย คักกะคักโพด เบ็ดเกาะหัว ก็ยังว่าใส่เบ็ดติดกันยังว่าอยู่ อ้าว หมานแล้วพี่น้องเอ้ย เบ็ดเกาะหัวปลาไหล แต่พอดึงขึ้นอย่างยาก ไปพี่น้อง จะได้ไปลุ้นกันต่อครับ พี่น้อง กำลังจก เดินหาเบ็ดเจลานี่ ว่าได้ปลาไหลดึงโฟมเข้าไปอยู่ในรู เราก็มาลุ้นคันนี้ครับพี่น้อง กินไปหลายอยู่ เห็น เอ้ย จะเป็นยังไง จะเป็นยังไง ลุก นาน สวยไหมเรา เออ ไป เข้าไปในร่มเถอะ เตียนตอดอีก มีแต่รังนก นี่ รังนกแท้ <laughs> อ่ะ สวยแล้ว
สั้น
เห็นไหมนะ
มัดจนบัวหน่อยเนาะ
กิน นั่น ตัว นั่น
มันไม่ได้หรอ
ติดต้นบัวติดไหนน่ะ ก็นู่น เม็ดมันก็อยู่นู่น
ก็ปล่อยมันก็ลงลุยๆ
เออ
แต่ว่าให้ขึ้นมันไม่ขึ้น โอ้ ไหนเอ้ย
ติดตึบเลยเนี่ย
ตึบเลยเนี่ย
มันมีใหม่มีอะไรนี้
แปลก มันดึงขึ้นมาดุยๆ แล้วมันติดตึบ
อันนี้ก็รอยดึงนี่ ที่นี่ก็สายมาพันยานี่ อีกคัน เออ ก็นี่ ตัวพันยาจนแน่นเปี้ยเลย
โอ้ มีไหม
โอ้ เงาะอุตส่าห์ดึง
มันไม่ใช่ไม้หรอก หัวบัว
ติดหัวบัว เออ
เอาได้กินหัวบัวอีกเหรอ
ได้กินหัวบัวอีก ได้ปลาไหลด่ะ เออ เนี่ย ดูอะ
โอ้ มันก็ยังบอก
นั่น คืออยู่ที่นี่
ว่ามันตึกขึ้นมา มันติด แม่เย็นนี่ที่
เดี๋ยวมันดึง เดี๋ยวมันเกาะยาอันนี้หน่อย อันนี้ ดูจะอยู่ไหม อยู่ เออ โอ้โห ใส่เดียวกันเลย
แหม บัดจีรวดตายด้วย หาปัด
แหม ใส่เดียวกันเลยแหละ คู่เลยแหม ตัว
บัดจีรวดตาย
อ๋อ
บัดจีรวดตายรู้ไหมเรา สี่ตัวส่วน มา
สองตัวนี่โลกว่าเลยแล้วนี่
ว้าย
นี่ดูอะ
กูมีนกหน่อยอะไรพอเนี่ย กูมีลืมบอกคุณมึง กูดูซ้ายดูอะ
ไป เออ ตัวสามท่อนเนาะ ดียังว่ามันดึงไป มันไปพันนั่นน่ะ ดีมันมีข่ายเนาะ
มันก็ เชื่อมันได้สูตร มันอร่อยอะ
ไป แล้วค่อยไปลุ้นบ่อนู่น เหลือบ่อนู่นอีก <coughs> ครับพี่น้อง ก็จะได้เตรียมตัวเข้าบ้านแล้วครับ เพราะว่า เดี๋ยวผึ้งมันจีดนั่นว่า เตรียมตะแกรงหน้ารถ แม่หมานคักอยู่ครับ ผึ้ง ได้ผึ้งด้า ได้ปลาไหลด้า นี่ก็อีกรังหนึ่งอยู่ในกอไผ่นี่ ว่าเดี๋ยวรอให้พรานใหญ่แหละครับมาเอา ผมคือจิไม่เอาดอก ให้พรานใหญ่เอา เพราะว่าแกยังไม่ทันได้ ให้แกเอา ผมให้แกเอาสามรังแล้ว นี่อีกรังหนึ่ง อยู่นะ ดำๆ กอไผ่ มันซูมไม่ได้ครับ กล้องผมมันเสีย ว่าที่เอาไปเปลี่ยนอยู่ ไปดูราคาแล้วประมาณ 1,000 กว่าบาทนี่ครับ กล้องรุ่นนี้ ก็เลยเอาไว้ก่อนครับ เดี๋ยวค่อยเปลี่ยน โอเค ไป ยังไงก็เดี๋ยวค่อยไปลุ้นแต้มกันในบ้านแหละครับพี่น้อง เดี๋ยวจะได้ด่วนเข้าบ้าน เพราะว่าได้เอาผึ้งไปไว้ก่อน เดี๋ยวมันอากาศมันร้อนครับ เดี๋ยวหัวหนามมันจิละลาย ทิ้งหมด หัวหนามก็งามๆ อยู่ ข้างใต้เลยหัวหนามงามๆ หัวหนามใหญ่ๆ ขาวๆ อยู่ โอเค ไปพี่น้อง เดี๋ยวจะได้เข้าบ้านก่อนครับ เนาะ ไป พี่น้อง 5 กิโลกว่าๆ ตามออเดอร์เลยครับ เพราะว่าลูกค้าเอา 5 กิโล เขาสั่ง ไป จะได้เอาปลาไหลไปส่งครับ ยังไงก็คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์แล้วนะครับพี่น้อง เดี๋ยวจะพาไปหาอยู่หากินทางไหนก็เดี๋ยวคอยติดตามกันอีกทีหนึ่งครับผม โอเค ไป จะได้ปลาไหลไปส่งเขาครับ สวัสดีครับผม ใหญ่ๆ บิ๊กๆ 5 กิโล
จักได้พอด